ติด เขาน่าจะเรียกรถดึงได้นะครับ อันนี้ก็มีรถติดอยู่นิดหน่อย เนื่องจากว่า รถดึงมาละรถดึงมาละ นะฮะ เพราะว่า ลองดูค่อยๆไปนะ นิดนึง เขาก็บอกว่าตรงนี้ก็เป็นที่จอดมานานนะครับ จากการสอบถามคนจัดรถจอดรถ แต่เผอิญว่าฝนมันตกมานะฝนมันตกมา แล้วก็เดี๋ยวดูขั้นตอนการดึงของเขานะ ครับผม ฝนมันตกเลยดินข้างล่างมันต่ำ ครับผมก็ดูขั้นตอน การดึง นะเห็นข้างบนมันแห้งก็จริงนะฮะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น เลนนิดนึงนะฮะ ลองดูกันก่อน เราศึกษาวิธีการดึงเข้ายังไง นี่ครับ นี่ก็ นักรบจะมีบาดแผลนิดหน่อยนะฮะธรรมดา เดี๋ยวดูขั้นตอนเขานะ อันนี้รถดึงเขาจะมี standby รอไปเลยนะครับ หลายคันเมื่อเช้าก็เห็นละ นะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันเพราะจะรีบ
นะครับผม